เรารู้ได้ไงว่าลดลง แล้วมันจะเริ่มลดตอนอายุสักเท่าไหร่
อาเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะพี่ตั๊กจริงๆแล้วผู้หญิงอะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ค่ะ
สามสิบห้าแหม
ใช่ สามสิบห้า
พี่จำได้เลยตอนแถวแถวสามสิบสามสิบห้ามันมันสวยมากเลยนะหมอตอนนั้นอ่ะ
ใช่มันเปล่งปลั่งเลยเนาะ
อ่าแล้วถึงเวลามันไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ มันจะค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ ค่ะถ้าเราตั้งต้นแต่
ค่ะ
สามสิบห้า ฮอร์โมนเพศหญิงเขาเรียกว่าเอสโตรเจนค่ะ ตัวนี้เราตรวจมาในช่วงวัยนั้นจะมีประมาณสัก สามสี่ร้อย ซึ่งเยอะมากๆเลย แต่พอหลังจากนั้นผ่านวัยไปเรื่อยๆปุ๊บ อาจจะเป็นสายแบบทำงานหนักนอนน้อย กินของไม่ดี กินฟาสต์ฟู้ด กินเบเกอรี่เยอะ กินน้ำตาลเยอะ กินของหวานเยอะ เครียดด้วย ไม่กินผักเลย กินแต่เนื้อวัว กินแต่ปิ้งย่าง ฮอร์โมนจาก สามร้อยค่อยๆตก สองร้อย ร้อย แล้วเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเทียบสมัยก่อนค่ะ ผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยอาจจะบอกสิบปีที่แล้ว ประจำเดือนเขาจะหมดกันตอนอายุ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ แต่ผู้หญิงปัจจุบันไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะพี่ตั๊ก บางคน สามสิบแปด หมดแล้ว
ประจำเดือนไม่มีฮอร์โมนหมดหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นสัญญาณเตือนว่าฮอร์โมนคุณกำลังจะหายไป ถ้าฮอร์โมนหมดเมื่อไหร่เราจะนอนไม่หลับ ฮอร์โมนหมดเมื่อไหร่เราจะอ้วนง่าย
ถ้าเราปล่อยให้ฮอร์โมนของเราเป็นอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ใส่ใจปล่อยให้พังไม่ดูแลอะไรจะเกิดขึ้น
ใช่ ต้องบอกว่าเป็นภัยเงียบที่เราคิดไม่ถึงค่ะ มีอยู่ สี่ โรคด้วยกันค่ะพี่ตั๊ก เรื่องแรกคือติดเตียงค่ะ ก็คือสโตรก อัมพฤกษ์อัมพาต ถามว่าเอ๊ะมันเกี่ยวยังไง ฮอร์โมนผู้หญิงของเราคือฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ มันมีผลทำให้หลอดเลือดของเรายืดหยุ่นดี เรียกว่าถ้าหลอดเลือดของเราเนี่ยสปริงตัวดี สมมติว่าเรามีไขมันสูงแล้ว น้ำตาลอยู่แล้ว แถมมีสารพิษด้วย แล้วเราไปเจอว่าวันนั้นเรานอนน้อย โอกาสที่เส้นเลือดโป๊ะแตก หรือโอกาสที่มันตีบขึ้นมา ตื่นมาปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวไปแล้ว ซึ่งนี่หมอเจอประจำเลยในคนไข้ที่แบบฮอร์โมนต่ำ ส่วนข้อที่สองค่ะ ก็คือกลุ่มที่เรียกว่าความเสี่ยงของเนื้องอกหรือมะเร็งค่ะ เพราะเมื่อไรก็ตามที่ฮอร์โมนเพศหญิงเราต่ำ งานวิจัยมากมายเลยค่ะ เขาบอกว่าเมื่อฮอร์โมนของเราต่ำก่อนวัย หรือต่ำมากกว่าวัยปกติ ตอนแรกวัยเราหกสิบบวก เราก็ต้องมีฮอร์โมนนะคะ แต่เมื่อไรก็ตามฮอร์โมนเราตรวจแล้วน้อยกว่าวัยที่ควรจะเป็น ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจะมีสองโรคค่ะ ก็คือมะเร็งเต้านม กับมะเร็งกระเพาะอาหาร มันจะตามมาทันทีเลยค่ะ จะเกิดขึ้นในผู้หญิงได้